สวัสดีค่ะ พี่ Puengnoi นะคะ จากร้าน Casio puengnoi นะคะ วันนี้พี่ Puengnoi มาพร้อมกับเจ้าตัว x-a10 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ พี่ผึ้งบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นฟูจิน้องใหม่นะคะ ในตระกูล X Series นะคะ ที่ใช้ชื่อว่า Fuji X-A10 นะคะ วันนี้เนี่ยพี่ผึ้งจะมารีวิวแกะกล่องนะคะ ว่าข้างในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ มีอะไรให้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ ข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีนะคะ เปิดมาเลยก็จะเจอคู่มือนะคะ แล้วก็มีตัวเลนส์นะคะ ตัวเลนส์แบบนี้เป็นเลนส์ 16-50 น่าจะเหมือนตัว xa2 เลยนะคะ แถมนะคะมีฝาเลนส์ให้ด้วยนะคะ เป็นตัวเลนส์กับฝาเลนส์นะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีฮูดกล้องนะคะ ที่เอาไว้ต่อกับเจ้าตัวเลนส์แบบนี้นะคะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ สายชาร์จนะคะ แบบนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นสายชาร์จแบบใหม่เดี๋ยวพี่ผึ้งจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ แล้วก็นี่เลย สายหนังคล้องคอนะคะ ที่สกรีนว่าฟูจิฟิล์มนะคะ แล้วก็มาพบกับพระเอกของเรานะคะ นี่เลย Fuji X-A10 นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล้องใกล้ๆกันเลยนะคะ และนี่นะคะจะเป็นเจ้าตัว Fuji X-A10 นะคะ จะสังเกตได้ว่าด้านบนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ตรงโหมดฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ก็จะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเจ้าตัว Fuji X-A2 เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ Fuji X-A10 นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัวเลนส์นะคะ จะเป็นเลนส์ 16-50 นะคะ 16-50 มม.นะคะ เหมือน Fuji X-A2 เลยนะคะ ด้านข้างเนี่ย ตรงนี้จะเป็นนะคะ เป็นช่องเสียบ HDMI นะคะ ต่อออกจอได้นะคะ แล้วก็ช่องด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะคะ
Wow!
ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตรงนี้แผงปุ่มก็จะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ เป็น ช่องเปิด เป็นปุ่มเปิดแฟลชนะคะ เดิมเนี่ย Fuji X-A2 เขาจะเอาปุ่มเปิดแฟลชมาไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่า Fuji X-A10 เนี่ยได้นำปุ่มเปิดแฟลชนะคะมาไว้ตรงนี้ กดเปิดนะคะ แบบนี้ แฟลชก็จะออกมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นช่องที่จะสำหรับใส่แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ใส่ memory card นะคะ อยู่ตรงนี้ นะคะ Fuji X-A10 นะคะ เป็นตัวที่พัฒนามาจากเจ้าตัว Fuji X-A2 นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆคนรู้ว่า x-a2 เนี่ยมันหายากมากแล้วแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าตัว Fuji X-A10 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มาแทน Fuji X-A2 นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นตัวที่ปรับปรุงและพัฒนามาจาก Fuji X-A2 นะคะ มันก็เลยจะมีบางอย่างนะคะที่ตัดออกไปนะคะ บางอย่างที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้ เป็นตัวที่เรียกว่า Hot Shoe นะคะ ในตัว Fuji X-A2 เนี่ยจะมีตรงนี้อยู่เป็น Hot Shoe ที่เอาไว้สำหรับต่อไมค์หรือต่อแฟลชอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกล้องพวกนี้เนี่ยเป็นกล้อง mirrorless ที่เราเอาไว้สำหรับพกพาใช่ไหมคะ จริงๆมันก็จะไม่ค่อยมีใครเอาไปต่อแฟลชหรือต่อไมค์อะไรให้มันดูเยอะแล้วก็พกยากนะคะ Fuji X-A10 เนี่ยก็เลยตัดออกไปนะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหานะคะ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันจะเบาลงนะคะ น้ำหนักเบาลงกว่าเจ้าตัว Fuji X-A2 นะคะ ความละเอียดของภาพนะคะ 16.3 ล้านพิกเซลนะคะ เท่าเดิมนะคะ เท่าตัว Fuji X-A2 นะคะ แต่ว่าจะน้อยกว่าตัว Fuji X-A3 นะคะ ที่มี ความละเอียด 24 ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย Fuji X-A3 เนี่ยเขาละเอียดมากเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราถ่ายเราก็ต้องการภาพที่แบบมันฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างนี้หน่อย แต่ว่าบางทีภาพที่มันแบบชัดเกินไปจริงเกินไปอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเซนเซอร์นะคะ เซนเซอร์ก็จะเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับ Fuji X-A2 เหมือนกันนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ทำให้ภาพเนี่ยมันถ่ายได้สวยใสเหมือนเจ้าตัวเดิม Fuji X-A2 เลยนะคะ เป็นเซนเซอร์ APS-C CMOS นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของการโฟกัสภาพนะคะ 49 จุดนะคะ โฟกัสรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีฟิลเตอร์นะคะ ฟิลเตอร์ในการถ่ายภาพเนี่ยก็จะมี 10 แบบเท่ากับตัว XA3 เลยนะคะ speed shutter ของเจ้าตัว XA10 นะคะ จะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดิมเนี่ยสูงสุดมันทำได้แค่ 1/4,000 นะคะ แต่ว่า Fuji XA10 เนี่ยทำได้ถึงนะคะ 1/32,000 นะคะ ซึ่งสเปคเนี่ย speed shutter เนี่ยเท่ากับ Fuji XA3 นะคะ ถามว่า speed shutter ช่วยอะไรคะอะไรเงี้ย speed shutter ช่วยให้ เราจับภาพได้เวลาเราถ่ายภาพเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเราสามารถจับภาพเคลื่อนไหวนั้นให้เป็นภาพนิ่งได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มาในเรื่องของ การถ่ายภาพต่อเนื่องนะคะ การกดชัตเตอร์นะคะ การถ่ายภาพต่อเนื่องของเจ้าตัว XA10 นะคะ เดิมเนี่ย XA2 เนี่ยเขาจะ speed shutter แค่ประมาณ 5.6 ภาพนะคะ ต่อวินาทีเอง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยกดชัตเตอร์รัวๆกันไปเลยนะคะ ได้ถึง 6 ภาพต่อวินาทีนะคะ ความละเอียดของหน้าจอนะคะ หน้าจอแสดงผล ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มันจะเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเวลาเราพับหน้าจอนะคะ แบบนี้เดิมมันได้แค่ 175 องศา แต่ว่าใหม่เนี่ย แบบใหม่คือเป็น Fuji X-A10 นะคะ ได้ถึง 180 องศา จริงๆมันก็แค่นิดเดียวเนาะ แต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้นแหละเนาะ มันก็ดีขึ้นนะคะ เป็นจาก 175 เป็น 180 องศานะคะ เท่ากับเจ้าตัว XAT นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของสีนะคะ อันนี้จะมีแต่สีดำนะคะ ซึ่งตัดปัญหาไปจริงๆพี่พึ่งว่ามันดีมากเลยนะคะ ตัดปัญหาว่าหนูจะเอาสีอะไรดีนะคะ ซึ่ง Fuji XA2 เนี่ยเขามีให้เลือกแบบหลายสีไง บางทีเลือกยาก จะเอาสีอะไรดี แต่ว่าหมดปัญหาเลยนะคะ Fuji X-A10 ทำมาสีดำสีเดียวนะคะ แล้วก็ จริงๆมันจะมีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เจ้าตัว XA10 เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการชาร์จนะคะ เหมือนที่พี่พึ่งพูดไว้ตอนแรก สายชาร์จนะคะ พี่พึ่งบอกก่อนว่าเดิมเนี่ย ตัว XA2 นะคะ มันจะต้องชาร์จแยก คือเราต้องดึงแบตออกมานะคะ แล้วก็ไปเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ถูกไหมคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถ เสียบชาร์จกับตัวกล้องได้เลย หรือว่าชาร์จในรถชาร์จในแบตสำรอง แต่ว่าจริงๆไม่แนะนำหรอกนะคะ แนะนำให้ชาร์จกับไฟบ้านเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ก็สะดวกขึ้นนะคะ ในเรื่องของความสะดวกเนี่ยถือว่าสะดวกขึ้นมากเจ้าตัว XA10 ในการใช้สายชาร์จแบบชาร์จในตัวนะคะ ก็ หลักๆของเจ้าตัว x-a10 นะคะ รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยคลิปหน้านะคะ พี่ผึ้งจะมารีวิวในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ แล้วก็รีวิวภาพถ่ายด้วยนะคะ ว่ามันจะสวยใสแค่ไหนนะคะ พร้อมกับรีวิวเปรียบเทียบกับ Fuji X-A2 และ Fuji X-A3 นะคะว่าจะเป็นยังไงต่างกันยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพี่ผึ้งน้อยด้วยนะคะ ติดตามพี่ผึ้งน้อยได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Casio_ ผึ้งน้อยนะคะ IG นะคะ Casio ผึ้งน้อยนะคะ www.casio- นะคะ แล้วก็ผึ้งน้อย .com นะคะ หรือว่าใครอยากคุยกับพี่ผึ้งทันทีเนี่ย แอดไลน์มาได้เลยนะคะ Line ID @ นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าผึ้งน้อยนะคะ @puengnoi นะคะ ยังไงแอดพี่ผึ้งมานะคะ ทักมาหาพี่ผึ้งได้เลยนะคะ วันนี้พี่ผึ้งไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย